สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะทำการประกอบกลับเข้าไปครับ ถ้าลองแล้วได้ก็ผ่านครับ แต่ถ้าลองแล้วไม่ได้ก็จะต้องเปลี่ยนแกนนะครับ ไอ้แกนยาวๆนี่นะครับ ที่เป็นลอยๆเนี่ย ที่มันลอยอยู่ตรง E-ring นะครับ E-ring ก็เป็นเหล็กสีบรอนเงินนะครับ กับพลาสติกรวมกันนะครับ กับ รูปร่างเหมือนพลาสติกนะครับ เขาเรียก E-ring รุ่นใหม่ก็จะเป็นอย่างนี้แล้วนะครับ แต่รุ่นเก่าก็จะเป็นไฟเบอร์ ซื้อแกนเพลามาเปลี่ยนครับ แกนเพลาก็30 บาท ตอกเลยครับ แต่ก่อนตอกต้องวัด ให้ตำแหน่งแล้วจดตำแหน่งให้ดีนะครับ หรือถ่ายรูปไว้ก่อนครับ พยายามเอาให้ใกล้เคียงที่สุดครับ ก็จะเป็น นั้นว่าใช้ได้ครับ แต่อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนครับ ถ้าลองใช้ได้ก็จะผ่านไปเลยครับ
นี่ดูด้านหลังด้วย ผิดอันนี้ดูด้านหน้า อันนี้ดูด้านหน้านะครับ
ด้านที่มีรูก็คือต้องใส่ปิ้นตะกรุดนะครับ หรือสลัก ล็อกใบพัด ต้องใส่ให้ถูกด้านนะครับ
โอ้มันติดว่ะ โอ้ มันไม่คล่องตัวว่ะ
ตรงนี้มันลอยๆนะครับ ถ้าบูทเข้ามาในนี้ก็จะทำให้บูท สึกไวขึ้นนะครับ หรืออาจจะทำให้ติดอีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่ายังไงต้องลองใส่ดูก่อนครับ แล้วลองปั่นดูถ้าผ่านก็ จะยังไม่ใส่แกนครับ แล้วใช้ไปอีกระยะหนึ่งเราถ้าเสีย เดี๋ยวผมจะมาทำการ เปลี่ยนแกนให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ถ้าใช้ได้ก็ผ่านไปก่อนครับ จากนั้นก็ทำการประกอบกลับเข้าไปนะครับ เนื่องจากว่าตอนเอาออกไม่ได้ ขีดเส้นไว้นะครับ น้ำสีเมจิกขีดไปอย่างนี้นะครับฟึบมาอย่างนี้ ถ้าเราไม่ขีดไว้เราก็เวลาใส่ก็ต้องอย่างนี้แหละครับ ยากต้องหมุนไปหมุนมา อันนี้เดือยกับรูต้องตรงกันครับ แนะนำไม่ขีดนะครับ เพราะว่าหมุนไปหมุนมาอาจจะพาขดลวด มอเตอร์ขาดแล้วจะยุ่ง ดังนั้นให้ขีดไว้เลยครับ เพื่อการใส่ที่แม่นยำและรวดเร็วครับ ไขน็อตก็ไขแบบ ยังไม่ต้องแน่นมากนะครับ ให้ไขไปก่อนครับ ในความเป็นจริงแล้วต้องไขแบบตรงข้ามกันก่อนนะครับน็อตที่ตรงข้ามกันก่อนนะครับ จากนั้นก็ค่อยไขตึงครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นน็อตที่เยินครับ ใช้คีมหมุนเข้าไปแทนครับ เนื่องจากมอเตอร์ ใช้หัวน็อตกลมก็จริงแต่หัวมันใหญ่ ดังนั้นเราก็สามารถใช้คีมหมุนได้ครับ ไม่ต้องไปซื้อน็อตใหม่ หลังจากนั้นก็ขยับดูครับ สังเกตว่าจะให้ตัวได้ประมาณ 1 มิลหรือ 2 มิลเอง ซึ่งก็ดีกว่าตอนแรกครับ ซึ่งตอนแรกนั้น จะให้ตัวไม่ได้เลยครับ โยกขึ้นโยกลงขึ้นประมาณ 1 มิลครับ บูทไม่หลวมนะครับ เข้าออกได้ประมาณ 3 มิลนะครับ ดูนะครับ ขยับกึบกึบนะครับ ดึงเข้า ดันเข้าสุดแล้วก็ดึงออกสุดดันเข้าสุดได้ประมาณ
อย่างเข้ามาได้
3 มิล ดึงออกสุดได้ประมาณ 3 มิลผ่านครับ ขึ้นสุดไม่เกิน 1 ลงสุดไม่เกิน 1 ก็ไม่หลวมครับ บูทดีระยะได้นะครับ
เอามา ไม่เสียบแล้วมา
จะลองดูว่า เปิดขึ้นมาแล้วจะเป็นอย่างไร ทำการเสียบปลั๊กแล้วก็จะเปิด ปรากฏว่าโอเคครับ
เงียบ
เงียบสนิทครับ
เงียบ ใส่ไม่ได้มันยังไม่ได้ใส่ตัวใส่
หมุนแบบเงียบสนิท
ใช้ได้นะครับ
สุดยอดครับ ดึงปลั๊กออก จากนั้นก็ทำการประกอบกลับเข้าไปทั้งหมดครับ ด้วยตรงนี้จะต้องตรงกับรูตรงนี้นะครับ
อ๋อสุดท้าย
อันนี้ก็เป็นเหล็กถ่วงนะครับ เป็นเหล็กหนักๆถ่วงไว้ จากนั้นก็เอา C นะครับ C พัดลมหรือ capacitor ตรงนี้ก็จะใช้น็อตยาว กว่าเพื่อนนะครับ เพราะว่ามันต้องผ่านเหล็กถ่วง จากนั้นก็ประกอบก้านนะครับ ก้านเหล็กนะครับ ก้านทราย เราจะต้องยก ขยับเพื่อให้มันเข้านะครับ จากนั้นน็อตเนี่ยจะเป็นน็อตหัวใหญ่หรือมีแหวน ถ้าหากว่าเป็นหัวเล็กก็จะทำให้มันไม่ส่ายนะครับ นี้จะต้องเป็นหัวใหญ่ๆ ไขตึงมือก็พอครับ จากนั้นก็ใส่สายรัดลงไป เพื่อป้องกันสายโดนกระชากขาดครับ จากนั้นก็ตัดให้เรียบร้อย จากนั้นก็ใส่กระโหลกหน้า อันนี้ก็เรียกกระโหลกหน้าครับ หรือฝาครอบหน้ามอเตอร์ น็อตตรงนี้ต้องไขให้แน่นนะครับ ถ้าน็อตตรงนี้หลุดเวลาเราหงายพัดลมขึ้นขณะที่ปั่นอยู่มันจะดังแก๊กนะครับ ใบพัดมันจะชนกับตะแกรง ดังนั้นน็อตตรงนี้ต้องใส่ให้แน่นครับ จากนั้นก็ใส่ปิ้นตะกรุดลงไปครับ หรือสลัก เราต่อก็เอามือรองไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวคอจะหัก ให้มือประคองไว้ครับ จากนั้นก็ใส่จุกสายลงไปครับ
อ๋อเอาให้ใส่ก่อน
จากนั้นก็ใส่ ตะแกรงหลัง แล้วก็ตัวครอบตะแกรงหลัง ใส่ใบพัด
ไว้เข้าไป ไว้ไม่ถูก เออตึ๊บได้
ใส่ตัวครอบใบพัด ตัวล็อกใบพัดครับ หมุนกลับทางนะครับ ตัวล็อกใบพัดจะกลับทาง จะไม่เหมือนแบบหมุนน็อตตัวอื่นครับ พัดลมนี้เป็นรุ่น 18 นิ้วครับ
อ่ะ
ถ้าดีจะต้องหมุนแรงนะครับ เปิดแล้วนะครับ ลองเอา
แรงไหมลูกป่านะ
กระดาษ A4 นะครับ ลองเอากระดาษ A4 มา ลมแรงใช้ได้ครับ ถือว่าแรงครับ แรงใช้ได้ครับ สำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ